สี่พฤติกรรมที่ไม่ควรทำในรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ เพราะจะทำให้เสียงเกียร์พัง พฤติกรรมแรกนะคะ คือการ kick down นะคะ หรือการเหยียบคันเร่งจนสุดในขณะเร่งแซงนะคะ เกียร์นะคะก็จะเปลี่ยนจากเกียร์สูงลงมาเป็นเกียร์ต่ำนะคะ ก็จะส่งผลให้ชุดเกียร์ของเรานะคะ รับภาระหนักค่ะ และส่งผลในระยะยาวอย่างแน่นอนค่ะ พฤติกรรมอย่างที่สอง การเข้าเกียร์ N แล้วปล่อยให้รถไหลนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะจะทำให้ชุดเกียร์เสียหายเป็นอย่างมากค่ะ พฤติกรรมอย่างที่สามนะคะ เป็นการเปลี่ยนเกียร์เมื่อรถยังจอดไม่สนิทนะคะ เราจะสลับตำแหน่งจากเกียร์ R ไปเกียร์ D หรือเกียร์ D ไปเกียร์ R อย่างรวดเร็ว เพราะจะทำให้ชุดเกียร์และเพลาขับมีอายุการใช้งานสั้นลงนะคะ พฤติกรรมอย่างที่สี่ การออกตัวแรงนะคะ การเร่งรอบจากเกียร์ว่างแล้วใส่เกียร์ D เพื่อให้รถพุ่งไปด้วยความเร็วนะคะ พฤติกรรมนี้นะคะอาจทำให้เกียร์เสียหายในระยะยาวเลยนะคะ